ว้าวใครจะไปคิดว่าหนังสือจะน่าสนใจขนาดนี้นะ อู้ข้างในมีอะไรนะ ว้าวรีโมทงั้นเหรอว่าแต่เอาไว้ใช้กับอะไรน่ะ คงมีวิธีเดียวแล้วล่ะที่จะค้นหาคำตอบโอ้เธอเห็นเหมือนกันไหมฉันคิดอะไรออกแล้ว เจ๋งมากประทับใจสุดๆ กดใส่ฉันหน่อยฉันอยากตัวโตๆได้สิไม่เห็นจะยากอะไร ว้าว ฉันตัวยักษ์เลย เธอทำหลังคาเป็นรูแล้วนะนั่น ตื่นเต้นจังเลยอยากรู้จังว่าจะได้อะไร เยี่ยมได้อันใหญ่ล่ะลุยเลย โอ้เฟรนช์ฟรายช็อกโกแลต เดี๋ยวนะ โอ้ว้าวกลิ่นหอมมากๆฉันโดนหลอกนี่มันขนาดปกตินี่นา ขอคุยกับผู้จัดการหน่อยสิฮัลโหล มีอะไรแปลกๆไปนะ โหมันใหญ่มากๆเลย ฉันอยากกินไม่ไหวแล้ว ยอมรับมาเถอะอิจฉาละสิ ฉันพอใจกับสิ่งที่ได้แล้วจ้า เดี๋ยวนะได้เวลาจัดแสงหน่อยแล้ว แบบนี้เลยใช้เลย ได้เวลาจัดปาร์ตี้แล้ว ซาร่าเธอโอเคไหมโอ้เย่ อีกแล้วเหรอนี่ซาร่าเราไม่ได้อยู่ในคลับนะโอ้อุ๊ย โอเคมากินกันเถอะ โอ้ว้าวอร่อยมาก เดี๋ยวนะฉันมีของตัวเองนี่นา สวรรค์ชั้นช็อกโกแลต ให้กินทั้งวันเลยก็ยังได้ ฉันคิดอะไรออกแล้วรอแป๊บนึงนะ เชิญตามสบาย แต่ อย่านะไปไกลๆเดี๋ยวก่อน <laughs> ตลกน่าดูเลยนะดูนี่ฉันอยากกินเลือด ช็อกโกแลต พร้อมไหมตื่นเต้นจังเลย ฮะมันหมายความว่าไงกัน ฉันงงไปหมดแล้ว แต่หิวจังเลยนะ อู้ไหนละของกิน โอเคไม่เหมือนเดิมแฮะ ได้ขนาดเล็กอ่ะ ดูขนาดของมันสิเธอ ยินดีด้วยก็แล้วกันนะ ยังไงก็ตามขอลองหน่อยแล้วกัน มีเยอะเกินไปแล้ว ให้ตายเถอะไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ ฉันกินก็ได้แต่ไม่ได้ยินดีอะไรหรอกนะ <laughs> โอ้ซาร่าอย่าร้องนะ ฉันคิดออกแล้ว รออยู่นี่นะเดี๋ยวฉันกลับมา ทำไมเรื่องแย่ๆต้องเกิดกับคนดีๆด้วย <laughs> วางมันตรงนี้แหละน่าจะเป็นตัวล่อให้คนมามุงได้เปิดร้านแล้วจ้า หมากฝรั่งมาซื้อหมากฝรั่งกันได้จ้าแค่$1เท่านั้น นี่เชอริลตรงนี้ตรงนี้ ฉันนึกว่าจะขายดีเทน้ำเทท่าซะอีกหรือว่าต้องปรับราคาใหม่ ราคานี้น่าจะได้นะ อู้ลดเยอะมากไปซื้อกัน ไม่ต้องแย่งกันนะมีอีกเยอะรวยแล้วเรา เบื่อจังเลย ฉันขอเหมาหมากฝรั่งหมดทั้งร้านเลย ได้อยู่แล้วสิแค่นี้พอไหมจ๊ะ พอค่ะเยี่ยมไปเลย เอาไปเลยจ้า ว้าว บาย ฉันมีของมาฝาก โอ้โห ฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบนะขอบคุณมากนะโท โอ้ยซี่โครงฉัน เราลองรสไหนกันก่อนดี โอเคถัดไป ขอให้ได้อันใหญ่ทีเถอะ เครียดจังเลย ไม่นะ เยี่ยม อย่างน้อยซาร่าก็ดูร่าเริงอะนะ อุ๊ยโทษที รู้สึกผิดจังเปิดพร้อมกันดีไหม โอ้ โหใหญ่อะไรขนาดนี้ ดูนี่สิมินดี้ ฉันผิดหวังจังเลย รอบหน้าขอให้โชคดีแล้วกันนะ ลุยเลย งำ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  งำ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  เยี่ยมของเธอเป็นไงบ้าง อันเล็ก เราก็หมดละ ไม่เห็นจะสนุกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะฝากหน่อย ฉันต้องการกระถางต้นไม้ ฉันต้องทำความสะอาดกระเป๋าบ้างแล้วเนี่ย อ่าฮ่านี่แหละที่กำลังตามหา ฉันจะวางมันลงบนดินแล้วก็กดมันลงไป เธอทำอะไรของเธออ่ะอ๋อรู้แล้วความคิดเยี่ยมยอด เอาเลยรดน้ำได้ มันได้ผล ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้ผลว้าว ความคิดนี้เยี่ยมมาก ได้เวลาเก็บผลมันแล้ว ต้นลูกอมของโปรดเลยล่ะ กลิ่นดีจังเลยรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่ กินอีกเยอะๆเลย ฉันชอบปลูกต้นไม้ที่สุดเป็นวันที่ดีที่สุดเลยว่าไหมมีลูกอมเยอะไปหมด ลุยกันต่อเลย มันอยู่ที่อันใหญ่ เยี่ยม แค่ขนาดกลางฉันก็ดีใจแล้ว โอ้ว้าว ครีมช็อกโกแลต โอ้โห ดูความแตกต่างสิ โอ้ฉันชอบครีมช็อกโกแลตด้วยสิ โหลของเธอเล็กจัง ฉันรอกินไม่ไหวแล้ว พร้อมแล้ว เดี๋ยวกันนะ อันนี้ไม่น่าไหว อันนี้ก็ด้วย ต้องอันนี้สิ เหนียวหนืดมากๆ ยอดเยี่ยม ฉันจะกินให้หมดทั้งโหลนี้เลย ทำไมโชคดีจัง ฉันไม่เห็นต้องใช้ช้อนเลย ก็นะ รสชาติมันก็เหมือนกันหมดแล้วแหละ เดี๋ยวนะ ยูฮู ครีมช็อกโกแลตยังอยู่ไหมจ๊ะ หมดเกลี้ยงเลย ฉันเพิ่งกินไปนิดเดียวเองนะ มินดี้ ขอฉันกินนิดนึงสิ ก็ได้ โห ล้วงมาเต็มที่เลยนะ ขอบใจ เธอนี้ใจดีที่สุด อร่อยมากๆ เธอไม่เหลือให้ฉันเลย สมน้ำหน้า <laughs> อร่อยที่สุดเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย รอจานต่อไปไม่ไหวแล้ว ขอให้ได้อันใหญ่ที่เถอะ ไม่ เยี่ยมได้ดั่งใจเลย อู้ไข่ใบเบอเริ่มไข่ของฉันเล็กจิ๋วเลย มันจะรสชาติเป็นยังไงนะ ถ้าลองใช้แว่นขยายดูล่ะ ก็ยังเล็กอยู่ดี ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมนะ ฉันต้องทุบมันให้แตก รออยู่นี่นะ ฉันต้องไปเอาเครื่องมือ ปลอดภัยไว้ก่อน อุ๊ย ฉันก็น่ารักเหมือนกันนะ พร้อมแล้ว ได้เวลากระเทาะเปลือกแล้ว ได้ผล ค่อยๆเลาะเปลือกออก ยากเหมือนกันนะ เย่ได้แล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาชิม อร่อยจัง แหมอวดกันซึ่งหน้าเลยนะ ฉันจะกินไข่ใบน้อยของฉันบ้าง ถ้วยวางไข่ครับคุณผู้หญิง แล้วก็ช้อนกับที่คีบ กินให้อร่อยนะครับ เยี่ยมเลย ให้ผมช่วยกล่อมอารมณ์ไหมครับ ตามสบายเลยค่ะ มีชิ้นเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลย บอบบางจังนะ โอ๊ยอะไรกัน ไปไกลๆเลย โอ้แหวนทองคำ สวยจังเลย ว้าวของฉันจะมีบ้างไหมนะ มีอะไรอยู่ข้างในเหมือนกัน ไข่ทองคำแหละว้าว ว้าวเยี่ยมไปเลย หวังว่าคุณจะชื่นชอบชาเลนจ์ขนาดกลางเล็กและใหญ่ของเรานะถ้าคุณสามารถเพิ่มขนาดให้อาหารได้จะเป็นเมนูอะไรคอมเมนต์บอกเราข้างล่างหน่อยนะอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะและกดติดตามช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆแบบนี้